ต่อไปเป็นการแสดงจากภาคใต้ค่ะ ในชุดเมืองงามสามวัฒนธรรมเสน่ห์แดนใต้เทิดไทยองค์ภูมินค่ะ
ใจยิ่งมิ่งมหาวาระฤกษ์ พลเมืองไทยบานเบิกหรือไทยแสน มหาราชภูมิพล ไทยชนแดน ราชครองแคว้นไทยตกหกสิบปี พระราชกรณียกิจสำฤทธิ์ผล มหาชนปลื้มยิ่งนักในศักดิ์ศรี กษัตริย์ปราชญ์ด้วยพระมหาบารมี ไทยยามนี้ดังทั่วโลกมีโชคชัย เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เป็นถ้อยคำราชปลื้มสุขทุกสมัย เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนามว่าไทย นั้นยิ่งใหญ่ กว่าวจีกวีการ จะสรรหาใดประเสริฐเทิดพระเกียรติซึ่งละเอียดในวิญญาณมหาศาล จักเพียรร้อยถ้อยบุปผาสุมามาน ถวายประทานขอพระองค์ทรงพระเจริญ จากนี้ไปขอเชิญชมการแสดงชุดเมืองงามสามวัฒนธรรมเสน่ห์แดนใต้เทิดไทยองค์พระภูมิ เมื่อครั้งเสด็จเยือนภาคใต้เหล่าพสกนิกรมีความปราบปลื้มเป็นยิ่งนัก โครงการพระราชดำริที่ทรงพระราชทานให้พสกนิกรของพระองค์ล้วนแต่ทำให้ชาวใต้อยู่ดีกินดีตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพียงเพื่อให้พสกนิกรของพระองค์อยู่อย่างเพียงพอ ไม่ว่าศาสนาใดเชื้อชาติไหนทุกคนล้วนเป็นพสกนิกรของพระองค์ ทั้งสิ้น
เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสลามไทยพุทธไทยอิสลาม งดงามวัฒนธรรมจีนทำกินแผ่นดินเดียวกัน อ้อมแขนแห่งขุนเขาร้อนหรือหนาวกอดเบตง หมอกขาวทุกเช้าพรมเหมือนผ้าห่มจากสวรรค์สายน้ำที่ชุ่มช่ำเหมือนสายธรรมจากต้นทานสายลมที่โชยผ่านเหมือนสัญญาณแห่งเสรีสายลมที่พัดผ่านเหมือนสายรักสามัคคี เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสลามไทยพุทธไทยอิสลาม งดงามวัฒนธรรมจีนทำกินแผ่นดินเดียวกัน เสียงสวดวัดกวนอิมเหมือนเสียงขิมตีชี้ทางเสียงจากมัสยิดกลางส่องสว่างรุ่งเรืองสี วัดพุทธาธิวาสธรรมประกาศเป็นบาลี บ่อบุญของความดีให้เสรีทุกชั้นชนบ่อบุญของความดีอาบกายใจให้พ้องชน เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม เบตงเมืองงามเป็นเมืองสามวัฒนธรรม ไทยพุทธไทยอิสลามไทยพุทธไทยอิสลาม งดงามวัฒนธรรมจีนทำกินแผ่นดินเดียวกันทำกินแผ่นดินเดียวกัน
สมเด็จพระภูมิพล เปี่ยมล้นน้ำพระทัยใสสะอาดทรงห่วงทุกทวยราชอย่าได้ขาดความสามัคคี หกสิบปีครองราชมาทรงให้ประชาอยู่ดีกินดี ด้วยเกล้าขออัญชุลี น้อมเกล้าสดุดี มหาราชา
ทรงพระเจริญ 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 ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะลูกเสือชาวบ้าน ศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านที่ สี่สิบสี่ จังหวัดยะลา ตัวแทนลูกเสือชาวบ้าน ภาคใต้